เอาคากิ4ชิ้นครับ
สับไหมคะ
สวัสดีนะครับพบกับผมนะครับทศ XMAX Story ครับผม คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหา ของอะไรมารับประทานหน่อย จะไปที่ตลาดดอนหวายนะครับ ก็ จะบอกว่าของที่ผมจะไป ซื้อเนี่ย นะครับ ก็เรียกว่า ไม่รู้ว่าแปลกหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็ถือว่าเป็นของแปลกนะ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นนะครับก็ ติดตามรับชมกันแล้วกัน ไปหา อาหารคนรวยกินกันซะหน่อยนะครับเนี่ยบอกไว้ก่อนอาหารคนรวย ไม่มีตังค์กินไม่ได้ครับยุคนี้ ก็วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับเนี่ยรถเยอะ อยู่เส้นราชพฤกษ์นะครับเนี่ย รถนั่นเลย กระเดิบกระเดิบไป วันนี้ผมก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาแยกบางพรมแล้วนะครับเนี่ย สุดยอดเป็นเส้นตัดใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้ รถเยอะแล้ว เส้นบางพรมก็คือจากสามแยกไฟฉายไปพุทธมณฑลสาย 4ครับ แต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่า เนี่ยครับอย่างที่เห็น เดี๋ยวนี้พอ ถนนมีเท่าไหร่ก็ไม่พอวิ่งนะครับเนี่ย รถก็เยอะเหมือนเดิม รถเยอะมาก เปลี่ยนเลนดีกว่า สงสัยเขาชะลอ ซื้อ ของกันมั้ง เพราะว่า ด้านซ้ายมือเขาจะมีเป็น พวกรถกระบะรถอะไรนะครับเนี่ย มาจอด ขายผลไม้กัน เนี่ยเต็มเลย แล้วพวกรถที่มาก็จะชะลอความเร็วกัน นะครับ เพื่อเลือกดูเลือกซื้อกัน ก็ส่งผลนะครับเนี่ยรถก็เป็นแบบนี้ เยอะมาก ว้าว พี่ออส พี่ออส พี่ออสสายซิ่ง ตอนนี้ผมก็อยู่บนถนน บรมราชชนนีนะครับเดี๋ยวกำลังจะ ออกไป ทางคู่ขนานด้านในนะครับเนี่ย เพื่อจะเข้าไป ตลาดวัดดอนหวายนะครับ ก็เดี๋ยวข้างหน้ามีแยกเข้าซ้าย เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับก็ไปตลาดวัดดอนหวายได้เช่นกัน นี่ครับเข้าซ้ายซอยนี้ ทางนี้ก็ไปได้นะครับเนี่ย นี่นะครับขวามือที่เห็นเป็นวัดมีโบสถ์มีศาลานี่คือวัดดอนหวายนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเลี้ยว ขวาเข้าไปจอดด้านในกัน นี่ครับวัดดอนหวาย เดี๋ยวผมไปจอดที่เคยจอดดีกว่า เต็มหมดเลยเหรอ นี่แล้วกัน รูนี้ นี่ครับทางเข้า จริงตลาดวัดดอนหวายเขาก็มีหลายทางนะครับให้เข้าได้ ก็ผมเข้าทางนี้นะครับ เนี่ยเดินเข้าไปเรื่อยๆ อันนี้บรรยากาศ นะครับ แม่น้ำท่าจีนนะครับที่อยู่ติดกับ ตลาดวัดดอนหวายครับเนี่ย ดอกไม้สวยๆ นี่ครับมีปลาสวายด้วย สวายเผือก ส่วนนั้นเรือนั่งนะครับไปชมวิวบรรยากาศ วิถีชีวิตนะครับ
หวานยังมาไม่ถึงครับ มันมีตรงไหนบ้างอะ ไปซื้ออีป้าเจ้าหนึ่งบอกว่าไม่มีใครถามหาไอ้หนูเค็มเกลือ
นี่นะครับร้านนี้ที่ผมพามาเนี่ยคากิชิ้นละ30เอาคากิ4ชิ้นครับ
สับไหมคะ
สับครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อของมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือคากิครับเนี่ย นี่ อันนี้คือคากิ4ชิ้นนะครับเนี่ย ชิ้นละ30อันนี้ก็120นะครับ แล้วก็อันนี้คือหมี่กรอบนะครับเนี่ย ประมาณ3กล่อง4กล่องร้อยเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วนี่อันนี้คอไก่นะครับเนี่ย อันนี้คอไก่ย่างนะครับเนี่ย แล้วก็ กาแฟเย็น นะครับ ก็เดี๋ยวผมเดินทางกลับบ้านแล้ว นะครับ นี่ครับข้าวเหนียว นี่จิ้มแจ่วอันนี้นะครับเนี่ย นี่ ตามด้วยคากิ นี่ครับคากิ นี่หนังนะครับเนี่ย อันนี้จิ้มเนี่ย จิ้มซีอิ๊วหวาน กรอบฟันร่วงทีเดียวครับผม มาครับมา สุดยอด นี่อันนี้ส่วนมันนะครับเนี่ยมัน คากิเขาก็จะมีมันนะครับ นี่จิ้มซีฟู้ดนะครับเนี่ยซีฟู้ด ต้องบอกว่าเป็นอาหารคนรวยนะเวลานี้นะครับเนี่ย คากินะครับ บริเวณมันนะครับมันก็จะ มีความนุ่มนะครับละมุนลิ้นเลย หนังกรอบ ก็ผมก็ ทานยั่วท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยครับก็เท่านี้แหละเวลาว่างเสาร์อาทิตย์นะครับบางทีไม่ได้ทำอะไรก็เนี่ยเที่ยวไปซื้อของนะครับตามตลาดน้ำนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เอามาทานที่บ้านกัน นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเนี่ย สำหรับท่านที่อยากลองนะครับเนี่ยคากิทอดนะครับเนี่ย นุ่มๆกรอบๆนะครับแล้วก็คอไก่ นะครับ ก็ไปได้นะครับนี่ที่ตลาดน้ำดอนหวายนะครับ ก็สำหรับท่านอื่นที่อยู่ใกล้ละแวกไหนที่มีตลาดพวกนี้นะครับก็ เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็อยากรับประทานพวกนี้ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ แล้วก็มาทานกัน สำหรับวันนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับเนี่ยพอดีภรรยาลูกเขาไปต่างจังหวัดกัน ก็เนี่ยมาหาอะไรทานง่ายๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงเพียงพอเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม นะครับ ก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมนะครับทศ XMAX Story นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม